สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง M Gamingz ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Modern Combat 1 Sandstorm ในตอนที่ 7 กันแล้วนะครับ ก็จากตอนที่แล้วเนี่ยเราก็หาทางลัดของโรงพยาบาลนะครับ นั่นก็คือท่อระบายน้ำนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่กันทุกคนกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้มีเงินรวยๆนะครับ สิ่งร้ายๆก็ทิ้งในปีเก่า ส่วนสิ่งดีๆก็เข้ามาในปีใหม่นะครับผม โอเค เรามาต่อกันเลยนะครับผมกับ mission ที่ 7 Medical Emergency ครับผม มา
Abu Baha is in a room on the sixth floor. Find a way to the elevator.
โอเค เหมือนว่าเราจะเข้ามาที่อันนี้แล้วนะครับ โอ้ ปืนลอง เล่นเกมเอาปืนอาก้าก็ได้ โอเค เฮ้ย เฮ้ย อันนี้พวกไหนอะ ไม่ใช่พวกเราแน่ๆ ไม่ใช่พวกนั้นแน่ๆ โอ้ทหารใส่หน้ากาก โอ้ มันมีพวกนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย พวกไหนวะเนี่ย เอคียิงมันมือมาก โอ้ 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 จะตาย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  เชี่ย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 อะไรมึงอะไรมึง เกือบตายแล้วเมื่อกี้ ยังไม่ได้สังเกตเลย โอเค เรารอดมาได้แล้วเราก็นั้น เปลี่ยนเป็น MP5 โอเค เราใช้ปืนนี้ดีกว่า ผมว่ายังไงมันก็ต้องคล่องตัวกว่าอยู่แหละ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว ผมว่า ใช้ ปืนนี้ดีกว่า มันได้แบบ คล่องตัวหน่อยๆน่าใช้ปืนนี้ MP5 อันนี้ระเบิดแฟลช ระเบิดแฟลชแทบไม่ได้ใช้เลย ระเบิดผมไม่ต้องเก็บก็ได้มั้ง อุ้ย ระเบิด ระเบิดอื่นเว้ย ไม่ทันได้ซูมเลย โอ เค
Okay, Chief. Call the elevator and wait for it to reach your floor.
เจอลิฟต์แล้วครับ ต้องทำไงครับ โอเค
Hostiles headed your way, Chief.
เปิด
Stay sharp.
โอเค อีก19 วิ ขอระเบิดก่อน ยิงไม่โดนหมายความว่ายังไง โอเคไปไปไป โอเค คนตัว
Chief, you are not on the right floor. Find the next elevator to access Abu Baha's floor.
โอ้เยอะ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  พวกมันเยอะพวกมันเยอะ โอ้มันใช้ MP5 ป่ะ อย่าไปใช้อย่างนี้ โอเค รีโหลด อันนี้ระยะประชิดละ โอ้ สองสามตัวโอเค ไม่แย่ โอเค แต่ก็เล่นเกือบตายเหมือนกัน มันอยู่ไหนวะ อ๋อ เราต้องไปลิฟต์ต่อไป ไฟลิฟต์ดีเลเวอร์ โอเค ตายหมด โอเค ไปทางไหนต่อ โอเค พอดี ไป ป่าใกล้มากเลยนะ เฮ้ย อะไรมึงเนี่ย มาบุกเดี่ยวเหรอ แล้วดอเซอร์มันจะตามเรามาใช่ไหม
Great job, Chief. This elevator should bring you to the sixth floor.
โอเค ไปชั้น6รอลิฟต์ ลิฟต์มาแล้ว โอเค ปิดแล้ว
Abu Baha is in a room at the far end. Reach his room and kill him once and for all.
Chief, I'm hit. There's a sniper on your floor. Take him out ASAP.
For all.
Just a scratch. I've eaten bloodier steaks.
อะไรวะ ไม่แน่นั้นเฉย เล่นไม่ได้ งงเลย
Lieutenant Jones has been shot outside. There's a sniper in the hospital. Kill him ASAP.
โอเค ไป And kill the sniper. โอเค
Nice work. Grab a sniper rifle, get on the window, and cover Lieutenant Jones's evacuation.
โอเค ไป ไป ไปตรงไหนต่อ ไป เฮโล มาทางนู้น ไอ้เหี้ยมันเลื่อน โอเค เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะ อ๋อมันยิงสองตัวไม่ตาย ยิงสองนัดไม่ตายเว้ย โอเคมันต้องยิงสองนัด ต้องยิงสองนัดเว้ย
Great job, Chief. Proceed to Abu Baha's room now.
หมดยังวะ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอเค เดินนี้ไปที่ไหนไปที่ไหน เดี๋ยวไม่ใช่ทางนี้แน่ๆ ไปที่ห้องอบูวาฮา ห้องไหนเหรอห้องนี้เหรออ๋อ ห้องไปทางนี้ โอเค ตรงไหน โอ้โหเยอะมาก ตรงนี้นะหยิบปืนเดิมมา ตาย อยู่นี่ใช่ไหม
This is it, Chief. You're right across from Abu Baha's room. Proceed inside and kill him.
ยังไง นี่ไงโอมาฮา
The whole place is wired. Get out now! You have 12 minutes to rendezvous with Sergeant Dozer.
เอาชิบหายเป็นกับดักแล้วเนี่ย โอ้ยอีก11นาที อีก11นาที ออกจากที่นี่ครับ ให้ภายในเวลา10เฮ้ย ใช้ปืนนี้ดีกว่า อ่ะ โอเคต้องรีบละ เราจะรีบชักช้าไม่ได้ เราต้องหนีละโอ้ย โอ้โห โอ้โห ต้องเร่งกูเจ็บหนักมาก แม่งเจ็บหนักมากเลยนะ ไอ้เหี้ย ระเบิดว่าว ไอ้ชิบหาย โอ้ยเหี้ยระเบิดว่าวชิบหายละ ไอ้เหี้ยระเบิดศึกว่าวไอ้เหี้ย ลงไปลงไป โอเค ตายหมดโอเค ปึ๊บ เอาระเบิดออกไป ระเบิดกลับไป โอเค ผมว่าจริงไหมครับ โอเคไป ไปทางไหนต่อวะ ทางนี้เหรอ โอเคเจอแล้วทางออก ใกล้ถึงแล้ว พวกนี้มันมีไฟมัน อันนั้นหนักชิบหาย
The elevator's stuck, Chief. You have to use the stairs.
โอเค ต้องหาทางออกอื่นๆ โอเค โอ้ ไปนาที โน้ให้ไปทางนี้วะ ใช่หรือเปล่านี่ไง โอ้โหโง่ตั้งนาน โอ้โห ทางมันลับมากเลยนะ โอเคผมใช้ปืนอันนี้ให้เป็นประโยชน์ โอเค ต้องออกไปจากที่นี่ มาแล้ว โอ้โหปืนยิงไม่โดนสักนัด โอ้โหปืนบ้าปืนวอลอะไรวะเนี่ยยิงไม่โดนสักนัดเลย ระยะประชิดระยะประชิดมากๆ ใช้ปืนนี้ดีกว่า MP5 ปืนนี้ไม่ค่อยเรื่องเท่าไหร่เพราะว่ามันยิงแบบยังไงอะ โอเคเราเซอร์มาช่วยเราแล้ว อย่างน้อยเราเซอร์ก็มาคุม ออก ต่อเซอร์ให้เราแบบจัดการคนเดียวเลย โอ้ ไป เข้าแล้วออกทางเดิม เฮ้ยอย่ามาทำร้ายเพื่อนฉันนะ อีก2 นาทีแล้วครับ เหี้ย ไป ตายไปซะโอเค โอ้โห ถือว่าเยอะมาก เก โอ้โคตรมัน โอเคก็ สรุปเลยคืออบูบาฮา ไม่ใช่ตัวจริงนะครับคือตัวปลอม เป็นกับดัก นะครับโอเค ก็ฆ่าไปทั้งหมด118 คิว Headshot ที่ 11 Accuracy 33% แล้วก็เวลาทั้งหมดที่ทำไปนั่นคือ 20 นาที 31 วินะครับ โอ้โห งงทางมากเมื่อกี้ โอ้โห ทางมันงงนิดนึงนะครับ ก็ พอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Modern Combat 1 Sandstorm ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับคลิปนี้เสียเกมครับผม